สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ มีพี่นะครับ ชื่อพี่ ทวีอโบกุลนะครับ พี่ คนนี้นะครับเขา ผมเจอกันใน Facebook นะ ครับทวีอโบกุลนะครับ ผมยังไม่เห็นหน้าพี่ก็เลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง แต่ว่าเห็นช่างใหญ่ตั้งกฐิน กฐินที่ไหนครับกฐินที่ ครับมาดูครับมาดูใกล้ๆหน่อย กฐินนะครับที่กฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้าง กุฏิสงฆ์หลังใหม่นะครับวัดหนองใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพนะ ในวันที่ 30 ตุลา 2565 นะ กฐินนะครับที่วัดหนองใหญ่วันที่ 30 ตุลา แล้วก็จะมี กฐินที่วัดหนองบัวชี 13 ตุลา เพราะฉะนั้นช่างใหญ่นะครับจะขออนุญาต แยกเป็น2วัดนะให้วัดละ50 บาทนะครับ ถวายนู่นกฐินอยู่นู่น ต้นหนึ่งอยู่นู่นนะ ของวัดหนองบัวชีจะเป็นกฐินนะครับ สี มีดอกไม้สี ทองด้วยนะครับทองดาวเรือง ตั้งอยู่ที่ ในร้านซึ่ง กฐินทั้งสองวัดนี้นะครับ เนื่องจากช่างใหญ่พาลูกศิษย์ลูกหาไปตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับสองที่สองวัดครับก็มี กิจที่เป็นกุศล ไปเอาถังกฐินนะครับที่วัดมาตั้งไว้ที่ร้านตัดผมด้วยให้ ลูกค้าในร้านได้ช่วยกันใส่ด้วย คนละ20 บาท5 บาท 10 บาท นะครับทำบุญเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยได้ทำบุญกัน เดี๋ยวจะไปถวายกฐินนะครับที่วัดหนองใหญ่และวัดหนองบัวชีนะครับช่างใหญ่จะถ่าย วิดีโอลง YouTube แจ้งยอดด้วยว่ามียอดเงินทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วมีลูกศิษย์ใครบ้างที่ไปร่วมกันทำบุญนะ ก็ขอให้อนุโมทนาบุญด้วยขอให้พี่ ทวีนะครับอโบกุล และครอบครัวมีความสุขความเจริญขอให้ได้เงินทองกลับไป ร้อยล้านพันล้านนะ ทำธุรกิจอะไรขอให้สำเร็จเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเขาแยก ไว้แยกวันละ2วัน วันละ50 บาทนะตอนนี้ก็ที่วัดหนองใหญ่ก็ได้หลายร้อยแล้วเนี่ย500-600แล้วนะครับที่เห็นด้วยสายตานะ แล้ววัดหนองบัวชีก็ได้ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณได้100 กว่าบาทแล้วนะครับ สวยๆเลย หลวงช่างใหญ่ก็โทรหาหลวงพ่อสำราญนะหลวงพ่อพระ หลวงพ่อสำราญ ที่อยู่วัดหนองบัวชีนะหรือว่าวัดราชนิยมธรรมนั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย